ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ฟังคลิปนี้นะคะ ทางช่องกสิภาท่านผู้ชมโทรสัมภาษณ์นะคะ เซียนทาง อำเภอเพ็ญเนาะค่ะงวดที่แล้วศูนย์เจ็ดเข่าเต็มๆนะคะงวดนี้ เพิ่นจะมีแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องตัวใดไปฟังนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกับติดตาม กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ กดติดตามกด subscribe ทางช่องน้ำแน่ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะ แอดสิต่อสายไปหาเซียนนครเพ็ญนะคะ
โหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> งวดที่แล้วหยินข่าวว่าแตกบ่ค่ะ
ครับผมครับผมแตกทั้งงวดก้อนพอแล้วแต่ทั้งงวดเบิกทรัพย์น้ำงวดงวดแรกก็แตกเนี่ย
โอ้ เข้าตัวใดค่ะงวดที่แล้ว
เบิกเบิกเบิกทรัพย์ แต่งวดที่แรกนี่เขาศูนย์เจ็ดงวดก้อนนี่เขาสามเจ็ด
อืม
งวดงวดที่ไอ้ไอ้เบิกทรัพย์ไอ้ อ่า ที่ว่าเบิกทรัพย์สัมภาษณ์ นั่งทั้งรถอ่ะ
จ้าจ้า
งวดที่เขาสามเจ็ด
จ้า
อ่างวดเมื่อกี้นี่เขาศูนย์เจ็ด
โอ้ค่ะ เข้ามาสองงวดสามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม
<laughs> ค่ะ งวดนี้ก็มีต่องวดแล้วแม่นบ่จ้า
ว่ามีแหละครับเลขประเสริฐนี่คือ ไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยต่อเลย
อืม ค่ะ เป็นเลขคำนวณเลยเนาะค่ะ
คำนวณครับคำนวณ
ค่ะไปเจฟังก็อย่าพลาดการติดตามเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะ
ครับผมครับผม
สูตรนี้เขามาจักปีละค่ะเฮ็ดมาจักปีแล้ว
มองเลี้ยงอันแนวทางนี่พอเสือเทศมาตั้งแต่ปีสี่ห้าแต่ว่า อ่าเพิ่งมาทำแนวทางของไอ้ ท่าน้อยของเล่านี่เมื่อสองปีที่แล้วนะครับรัฐบาลไทยมาตลอดอยู่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าตอนตอนนี้รัฐบาลไทยนี่ครับอ่าได้ลงทางช่องต่างๆนี่ประมาณสองปีกว่านี่นะครับ
อืม ค่ะ คือรัฐบาลไทยนี่แม่น
กากากที่ว่าที่ว่าที่ว่าสอบท่านนะครับเพราะว่า มันมันก็มีของมั่งรุดมั่งแต่ว่าก็รุดเราเมื่อก็จะติดๆกันมาสองสามงวดอันนั้นจะรุดรอบนี้แต่ว่าไอ้เลขเลขเด่นเลขล็อกเลขกันเนี่ยไม่เคยรุดจักเทื่อ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ไอ้ชุดแรกไอ้ไอ้ซับหน้าที่ทายถ้ำงวดนั้นก็จำว่าผิดการอาจจะเป็น อ่า นี่แหละก็เด่นเด่นเด่นศูนย์ร่องเจ็ดกันสามไม่ที่ไหนนี่ละงวดนั้นนะจะจำว่าผิดนะ
จ้า จ้า เข้าเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะงวดนี้
แม่นครับ
ได้คำนวณไว้แล้ว
ครับผมครับผมคำนวณเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะมีตัวไหนแน่เนาะค่ะงวดนี้
อ่างวดนี้ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกเมษายนปีหกหก
จ้า
วิ่งเด่นเจ็ด
วิ่งเจ็ดจ้า
รองสาม
รองสามจ้า
กันสี่
กันสี่ค่ะ
ผมเอฟซีว่าเลขเขาเสือแต่เลขสามตัวเนี่ยแล้วมันจะกอดข้อกันมาก
โอ้
ขึ้นงวด
มานับกันได้
งวด แม่นครับงวดเมื่อกี้มันกัน
จ้า
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี้ เด่นสองรองเจ็ดกันศูนย์งวดเมื่อกี้นะ
อืม จับคู่กันได้คือ เจ็ดสามสี่นี่บ่
อ่าเพื่อเพื่อเพื่อ เนี่ยครับเออจับคู่กันได้เนี่ยมันจะ มันจะเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ด สามสี่สี่สาม มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้พ่อเสียจะใครจับเลขในกรอบเนี่ยเพราะเลขในกรอบนี่ เอฟ ซี ที่ตามทั่วประเทศเขาติดตามเลขในกรอบว่ามีโอกาสเข้าสามตัวได้อยู่ในกรอบในกรอบหนึ่งมันจะมีอยู่บนหกกรอบ
ค่ะ
เป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้ จะบอกเป็นตัวเลขว่าเรามันจะเป็น
จ้า
อ่าถ้าถ้าเบิ่งงวดแรกว่าเข้าใจดอกงวดต่อไปที่เข้าใจเอง เขียนได้ปะครับ
อัน เอาที่จับคู่แล้วจังสีมีบ่ค่ะ
มีจับคู่แล้วเหรอครับจับคู่แล้วถ้าให้ให้จุดกรอบไปคือว่าเพื่อมันมาบนมันจะถึงเลขสามตัวนั่นไง มีมีอะไรจับคู่มีแล้ว
อ๋อเป็นกรอบแบบไหนค่ะ
อ่าเฮา เฮาเฮาตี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 บรรทัดแนวแนวน่ะ จับสองจับสามสี่บรรทัดแล้วก็ขีดทัดขีดทัดขีดทัดเป็นกรอบที่ที่กรอบหรอกแล้วก็เขียนเลขลงเดี๋ยวจะบอกหรอก
เป็นสี่เหลี่ยมบ่จ้า
แมนแมนแมน ไอ้ไอ้ไอ้ทีมงานเบิกทรัพย์ไปมีไล่บ่กันมีไล่แต่พอเสือที่ส่งตัวอย่างไปเบิ่งเพราะว่าที่เข้าใจไว้พร้อม
ค่ะ อันที่ตารางสี่เหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผมเพียรติดๆกันเลย
ค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อมันเข้า
มีจักช่องค่ะ
หกช่องครับหกช่อง แต่แต่ตีเป็นตัวเลขมันจะได้สิบสอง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 ตัว
อืมค่ะอืมค่ะจ้ามีตัวไหนแน่ค่ะ
อ่ากรอบแรกเจ็ดสามศูนย์สี่
กรอบแรก มันอยู่น้ำกันบ่ค่ะ
แต่ที่ต้องการจะว่าเฮ็ดไอ้เจ็ดสามตั้งกระบวนละศูนย์ที่อยู่ข้างล่างที่นะเป็นใต้ใต้กรอบละ
สามอยู่ข้างบน
ครับแล้วก็แล้วก็ศูนย์ที่อยู่ข้างล่าง ทีนี้กรอบเดียวกันนั่นแหละ
อืม <laughs> อัน ค่ะ เพื่อบ่ให้ เอฟ ซี สับสนเนาะค่ะ ให้เซียนเพิ่นจับคู่สามตัวสองตัวเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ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 โอเคโอเคได้เลย
ค่ะโอเคค่ะ เอาจับสามตัวมีตัวใดแน่ค่ะ
สามตัวเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
อ่าเน้นไปอยู่ที่เจ็ดหนึ่งห้าครับหนึ่งสามสี่
เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งสามสี่ค่ะ
ครับผมอ่าสองตัวนี่เอาไปจักเอาไปจักหาหาหกหางก็คนเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงไทยจังจังจังมาอีกรอบหนึ่งจังจะอีกพันส่งเสียให้
ค่ะ
ก็เอาไปเอาเป็นอ่าเจ็ดเจ็ด
ตัวใดก็ค่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ
สามสี่เจ็ดเจ็ดเอ้ยเออใช่สามสี่ก่อน
ค่ะ
สามสี่หนึ่งแปด
หนึ่งแปดจ้า
อ่าโอเคมีมีสำเนียงหลักเบื้องต้นก่อน
จ้า
มันมันจิบไปจังว่าหลายตัว
คือเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแต่ว่าส่วนมากเลขเขาเสริมมันน่ะไอชุดเด่นชุดรองชุดกันมันจะกอดข้อกันมากที่ตลอดอ่ะไม่ว่าจะเป็นแนวทางเล่าในชาติฮานอยเป็นแบบนั้นเบิด
ค่ะ จ้า
แล้วแล้วไอชุดสามตัวเนี่ยชุดสามตัวเนี่ยตัดเล่นหน้าหลังตัดเล่นหน้าหลังว่าว่าต้องเล่นหกประตูคือตัดเล่นหน้าหลังพอ
จ้า
พ่อเข้าใจอยู่นะครับเนาะ
จ้า
ครับผมทางช่องเขาได้ได้ลงแนวทางเล่าพัฒนาบ่
อันหนูลง
ศูนย์แปดหนึ่ง
อันนี้คือแนวทางต่างประเทศให้โทรเอาเด้อค่ะเด้อเบอร์ใดเนาะค่ะ
ครับผมครับผมครับผมแนวทางตามเสร็จทั่วเอาห้าน้อยกับเล่า
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
เก้าสองหนึ่ง
ค่ะ
สี่สามศูนย์เก้า
ค่ะ
add ไลน์เข้ามาโหลดครับบอกเขาจะ add ไลน์เข้ามาเลย
ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะ โทรติดต่อได้นะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณ
จังไหนจังไหนไอ้ทางช่องอะให้ติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นผลงานพอเสือร้านพินได้หรอกติดตามไปเรื่อยๆจะทิ้งจะทิ้งกัน
จ้า จ้า
เพราะเขาเป็นสะพานบุญซึ่งกันและกัน
จ้า ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดเกี่ยวกับเขารายวันก็โทรเนาะค่ะเนาะ
ครับครับผมต้องหาประเสริฐเรื่อยๆแนวทางไอ้ห้าน้อยเล่านี่ให้ทุกเมื่อ
จ้า
ครับผมครับผมเอาครับคุณทั้งช่องไอ้จับหน้าที่หลายครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมครับผม
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลาง เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนำเด้อค่ะ เซียนนครเพ็ญนะคะ